ขึ้นวัตวาเข้ามาตรงนี้นะครับในหน้าที่แปลไปแล้วนะครับขึ้นวัตวามาตรัสแล้วว่าตรงนี้นะครับปุพฺเพปิแม้ในการก่อนตรงนี้ขึ้นวัจเนมาครับวัจเนครั้นเมื่อคำว่าปุตโต อันว่าลูกชายเตของท่านมะโต ตายแล้วอิติดังนี้ พรามเนนะอันพรามขึ้นมาครับทัสเสตวาแสดงแล้วอติกานิซึ่งกระดูกทั้งหลายตุยหังแก่พระองค์วุตเตกราบทูลแล้วตุมเหียนว่าพระองค์ณสัตหิทะไม่ทรงเชื่อแล้วอิติดังนี้ตรงนี้สุดประโยคตรงนี้นะครับกเถสีตรัสแล้วมหาธรรมปาลชาตกังซึ่งมหาธรรมปาลชาดกอัตถุปัตติยาในเพราะความเกิดขึ้นในเพราะความเกิดขึ้นแห่งเนื้อความอิมิสานี้หรือว่าในเพราะความเกิดขึ้นแห่งเรื่องนี้นะครับกถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งกถาราชาว่าพระราชาปฏิตหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วอนาคามิภเลในอนาคามิผลพระควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปิตรังทรงยังพระบิดาปฏิฐาเปตวาให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วภเลสุในผลทั้งหลายตีสุสามอิติด้วยประการฉนี้ภิกขุสังฆปริวุตโตผู้อันหมู่แห่งภิกษุแวดล้อมแล้วคันตวาเสด็จไปแล้วราชกหังสู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์ปุณณเอวะอีกนั่นเทียวอนาถบิณฑิเกนะไขตะปติญโย ผู้มีปฏิญญาอันเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะรับแล้วอากมนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่การเสด็จมาสาวัตถิงสู่เมืองชื่อว่าสาวัตถีตะโตราชคหโตจากเมืองชื่อว่าราชคฤห์นั้นเชตวนะมหาวิหาเรครั้นเมื่อมหาวิหารชื่อว่าเชตวันนิติเตสำเร็จแล้วคันตวาเสด็จไปแล้วกับเปสิทรงสำเร็จแล้ววาสังซึ่งการประทับอยู่ตัทธะเชตวนะมหาวิหารเรในมหาวิหารชื่อว่าเชตวันนั้นสัทธริครั้นเมื่อพระศาสดาวิหารันเตประทับอยู่เชตวเนในพระเจตวันเอวังอย่างนี้เอวะนั่นเทียวนันโทนว่านันทาอายสมาผู้มีอายุอุการติตวากระสันขึ้นแล้วอาโรเจสิบอกแล้วเอตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้นภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายอาหังกันว่าข้าพเจ้าอนะพิระโตไม่ยินดียิ่งแล้วจะรามิย่อมประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์อาหังกันว่าข้าพเจ้านาสโกมิย่อมไม่อาจสันทาเรตุงเพื่ออันทรงไว้พร้อมพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์อาหังกันว่าข้าพเจ้าปัจจขายะบอกคืนแล้วสิกขังซึ่งสิกขาอาวติสามิจักเวียนมาหีนายะเพื่อความเป็นคนเลวอิติดังนี้ ตัดบทเป็นหีนายะบวกอาวติสามินะครับพระควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าสุตวาทรงสดับแล้วตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นปุคลังทรงยังบุคคลปะโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วนันทังซึ่งพระนันทาอายตมันตังผู้มีอายุอโวจะได้ตรัสแล้วเอตังวจนังซึ่งคำนั้นว่านันทะดูก่อนนันทะกิระได้ยินว่าตะวังอันว่าเธออาโรเจสิบอกแล้วเอวังอย่างนี้ว่าเอาโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายหากนั้นว่าเราอนาพิรโตไม่ยินดียิ่งแล้วจรามิย่อมประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์อาหารนั้นว่าข้าพเจ้านะสโกมิย่อมไม่อาจสันทาเรตุงเพื่ออันทรงไว้พร้อมพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์อาหารนั้นว่าข้าพเจ้าปัจจขายะบอกคืนแล้วสิกขังซึ่งสิกขาอาวติสามิจักเวียนมาหีนายะเพื่อความเป็นคนเลวอิติดังนี้ภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายสัมภอุลานังผู้มากพร้อมสัจจังจริงหรืออิติดังนี้นันโทนว่าพระนันทาอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสละว่านันทะดูก่อนนันทะปณะก็ตวังอันว่าเธออนาพิรโตไม่ยินดียิ่งแล้วจารติย่อมประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์ตวังอันว่าเธอนะสโกสิย่อมไม่อาจสันทาเรตุงเพื่ออันทรงไว้พร้อมพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์ตวังอันว่าเธอปัจจักขายะบอกคืนแล้วสิกขังซึ่งสิกขาอาวติสสิจากเวียนมาหีนายะเพื่อความเป็นคนเลวกิจสะเพื่ออะไรอิติดังนี้นันโทนว่าพระนันทะอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมเมื่อข้าพระองค์นิคมันตัสสะออกไปอยู่คราจากเรือนชนะปทะกัลยาณีอันว่านางชนบทกัลยาณีสากิยานีผู้สากิยะเกเสหิมีพระเกศาทั้งหลายอันทุนลิขิเตหิอันตนกล้าวแล้วด้วยทั้งเกิงอปโลเกตวาเหลียวมองแล้วอโวจะได้กล่าวแล้วเอตังวจนังซึ่งคำนั่นมังกะข้าพระองค์ว่าอายปุตตะข้าแต่พระลูกเจ้าตะวางอันว่าพระองค์อาคัจฉยาติพึงเสด็จมาตุวตังโขด่วนแลอิติดังนี้พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโสโขอหังอันว่าข้าพระองค์นั้นอนุสรมาโนระลึกตามอยู่ตังวจนังซึ่งคำนั้นอนะพิระโต ไม่ยินดียิ่งแล้วจรามิย่อมประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์นะสโกมิย่อมไม่อาจสันธาเรตุงเพื่อทรงไว้พร้อมพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์ปัจจักขายะบอกคืนแล้วสิกขังซึ่งสิกขาอาวติสามิจักเวียนมาหีนายะเพื่อความเป็นคนเลวอิติดังนี้อัตโขครั้งนั้นแลพระกวานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าขยตวาทรงจับแล้วนันทังซึ่งพระนันทาอายตมันตังผู้มีอายุพาหายะที่แขนเนนโต ทรงนำไปอยู่ตาวติงสะเทวโลกังสู่เทวโลกชื่อว่าดาวดึงอิทธิพเลนะด้วยกำลังแห่งฤทธิ์ทัสเสตวาทรงแสดงแล้วปลุทธมกติงซึ่งนางลิงรุ่นคือลิงพิการนะครับเอกังตัวหนึ่งชินนะกันนะนาสะนางคุดถังตัวมีหูและจมูกและหางอันขาดแล้วนิสินนางตัวนั่งแล้วชามะคานุวัตเกบนที่สุดแห่งตออันไฟไหม้แล้วชามะเขเต ในนาอันไฟไหม้แล้วเอกสมิงแห่งหนึ่งทัสเสสิทรงแสดงแล้วอัชราสตานิซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจห้ากากุตะปาธานิผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบอาคตานิผู้มาแล้วอุปฐานังสู่ที่เป็นที่บำรุงสักกะสะซึ่งท้าวสักกะเทวรัญโยผู้พระราชาแห่งเทพตาวติงสะภวเนในภพชื่อว่าดาวดึงจัปนะก็แลสัทฐานว่าพระศาสดาทัสเสตวาครั้นทรงแสดงแล้วอาหะตรัสแล้วเอวังอย่างนี้ว่านันทะดูก่อนนันทะตะวางันว่าเธอมัญญสิย่อมสำคัญตั้งปับพังซึ่งข้อนั้นกิ่งอย่างไรอิทธิโยอันว่าหญิงทั้งหลายกตมานุโขเหล่าไหนโหนแล สากิยานีชนะปทะกัลยาณีว่าคืออันว่านางชนบทกัลยาณีผู้สากิยะหรืออิมานิปัญจ อัชราสตานิกะกุตะปาธานิวาหรือว่าคืออันว่าร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายห้าผู้มีเท้าเพียงนางเท้าแห่งนกพิราบเหล่านี้อภิรูปตราจะเป็นผู้มีรูปงามกว่าด้วยทัศนียตราจะเป็นผู้ควรซึ่งการเห็นกว่าด้วยปาสาธิกตราจะเป็นผู้ยังความเลื่อมใสให้เกิดกว่าด้วยโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ใส่คำว่าคือเข้ามานะครับเป็นตัวขยายกัตมานุโข ท่านเรียกว่าตัว วิเศษลาภีนะครับนันโทนว่าพระนันทสุตวาฟังแล้วตังวจนังถึงคำนั้นอากราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปลุทธมคตีอ่านว่านางลิงรุ่นจินนะกันนะนาสะนางคุถาเป็นศัพท์ติดกันนะครับตรงนี้ตัวมีหูและจมูกและหางขาดแล้วสานั้นโหติย่อมเป็นไสยถาปิแม้ฉันใดพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนะปทะกัลยาณีอันว่านางชนบทกัลยาณีสากิยานีผู้สากิยะโหติย่อมเป็นเอวังเอวะโขฉันนั้นนั่นเทียวแล ชนะปทะกัลยาณีอันว่าพระนางชนบทกัลยาณีสากิยานีผู้สากิยะนาอุเปติย่อมไม่เข้าถึงสังขยังปี แม้ซึ่งการนับพร้อมนะอุเปติย่อมไม่เข้าถึงกลังปีแม้ซึ่งเสี้ยวนะอุเปติย่อมไม่เข้าถึงภาคังปีแม้ซึ่งส่วนอุปนิทายะเพราะอันเข้าไปเทียบเคียงอัจฉราสตานังซึ่งร้อยแห่งนาอัปสรทั้งหลายปัญจันนังห้าอิเมสังเหล่านี้อะตะโขโดยที่แท้อัจฉราสตานิอันว่าร้อยแห่งนามสอนทั้งหลายปัญจห้าอิมานิเอวะเหล่านี้นั่นเทียวอภิรูปตราจะเอวะเป็นผู้มีรูปงามกว่าด้วยทัศนียตราจะเป็นผู้ควรซึ่งการเห็นกว่าด้วยปาสาธิกะตรานิจะเป็นผู้ยังความเลื่อมใสให้เกิดกว่าด้วยโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาอาหะตรัสว่านันทะดูก่อนนันทะตะวังว่าเธออภิรมะจงยินดียิ่งนันทะดูก่อนนันทะตะวังว่าเธออภิรมะจงยินดียิ่งอาหังอันว่าเราปาติโภโคเป็นผู้รับรองเต ปฏิลาภายะเพื่ออันยังเธอให้ได้เฉพาะอัจฉราสตานังซึ่งร้อยแห่งนามสนทั้งหลายปัญจันนังห้ากกุตะปาทานังผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ตรงนี้เราจะแปลว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับคือแปลว่าอาหังอันว่าเราปาติโภโคเป็นผู้รับรองเตแก่เธอปฏิลาภายะเพื่ออันได้เฉพาะซึ่งร้อยแห่งนามสนทั้งหลายห้าผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบอัมหิย่อมเป็นดังนี้นะครับปฏิลาภายะก็เป็นกตุวาจกได้นะครับนันโทนว่านันทะอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสเจท่าว่าภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปาติโภโคเป็นผู้ทรงรับรองเมปฏิลาภายะเพื่ออันยังข้าพระองค์ให้ได้เฉพาะอัจฉราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางสนทั้งหลายปัญจนังห้ากกุตะปาทานังผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบโหติย่อมเป็นไสณปัจจัยหักวิพัฒน์นะครับสตานังจึงต้องแปลว่าซึ่งอภิรมิตสามหังตัดบทเป็นอภิรมิตสามิบวกอหังนะครับลบสระหน้าคือลบสระอินะครับภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพันเตผู้เจริญอหังอันว่าข้าพระองค์อภิรมิตสามิจักยินดียิ่งพรหมจริเยในพรหมจรรย์อิติดังนี้อาตโขครั้งนั้นแลภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าขเหตวาทรงพาวนันทังซึ่งนันทะอายตมันตังผู้มีอายุอันตรหิโตหายไปแล้วตัถะฐาเนในที่นั้นปาตุระโหสี ได้มีปรากฏแล้วเจตวเนเอวะในพระเจตวันนั่นเทียวภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอัสโสสุงโขได้ฟังแล้วแลว่ากีระได้ยินว่านันโทนว่าพระนันทะอายตมาผู้มีอายุพาตาผู้เป็นพระพาดาภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาตุฉาปุโต ผู้เป็นโอรสของพระนานางจรติย่อมประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์เหตุเพราะเหตุอัชรานังแห่งนางอัปสรทั้งหลายกิรัสสะตัดบทเป็นกิระบวกอัสสะนะครับกิระได้ยินว่าภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปาติโภโคเป็นผู้ทรงรับรองหรือว่าเป็นผู้ประกันนะครับอัสสะนันทสะปฏิลาภายะเพื่ออันยังนันทะนั้นให้ได้เฉพาะอัจฉราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจันนางห้ากกุตะปาทานังผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาตโขครั้งนั้นแลภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายสหายกาผู้เป็นสหายนันทัสสะของพระนันทะอายสมโตผู้มีอายุสมุทาจารันติย่อมประพฤติร้องเรียกนันทังซึ่งพระนันทะอายตมันตังผู้มีอายุภัตตกะวาเทนะจะด้วยวาทะว่าผู้กระทำซึ่งการรับจ้างด้วยอุปกีตกะวาเทนะจะด้วยวาทะว่าผู้อันพระศาสดาทรงไถ่แล้วด้วยว่ากีระได้ยินว่านันโทนว่าพระนันทะอายสมาผู้มีอายุพาตโกเป็นผู้กระทำซึ่งการรับจ้างโหติย่อมเป็นกีระได้ยินว่านันโทนว่าพระอนันทะอายสมาผู้มีอายุอุปกีตโกเป็นผู้อันพระศาสดาทรงไถ่แล้วโหติย่อมเป็นนันโทนว่าพระนันทะจรติย่อมประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์เหตุเพราะเหตุอัชราสตานางแห่งร้อยแห่งนามสอนทั้งหลายปัญจนังห้ากีระได้ยินว่าพระกวานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปาติโภโคเป็นผู้ทรงรับรองอัสสะนันทสะปฏิลาภายะเพื่ออันยังพระนันทะนั้นให้ได้เฉพาะอัชราสตานังซึ่งร้อยแห่งนามสอนทั้งหลายปัญจันนางห้ากกุตะปาทานังผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาตโขครั้งนั้นแลนันโทนว่านันทาอายสมาผู้มีอายุอติยมาโนอึดอัดอยู่หรายมาโนละอายอยู่ชิคุชมาโนรังเกียจอยู่ภัตกะวาเทนะจะด้วยวาทะว่าผู้กระทำซึ่งการรับจ้างด้วยอุปกีตกะวาเทนะจะด้วยวาทะว่าผู้อันพระศาสดาทรงไถ่แล้วด้วยภิกขุนางของภิกษุทั้งหลายสายกานางผู้เป็นสหายเอโก ผู้เดียววูปกัดโถหลีกออกแล้วอัปมัตโตผู้ไม่ประมาทแล้วอาตาปีผู้มีความเพียรเป็นเครื่องยังกิเลสให้ร้อนทั่วปหิตโตผู้มีตนอันตกไปแล้ววิหารันโตอยู่อยู่กุลปุตตาอันว่ากุลบุตรทั้งหลายปัพพชันติย่อมบวชอนะคาริยังไม่มีกรรมเกื้อกูลแก่เรือนอาคารตมาจากเรือนสัมมาเอวะโดยชอบนั่นเทียวอัฏฐายะเพื่อประโยชน์ยัสสะคุณวิเศษสะแก่คุณวิเศษใดสัจจิกตวากระทำให้แจ้งแล้วตั้งคุณวิเศษสังซึ่งคุณวิเศษนั้นอนุตตรังอันยอดเยี่ยมพระมจริยะปริโยสานังอันมีพรหมจรรย์เป็นที่สุดลงรอบอภิญญาเพราะรู้ยิ่งสยังเองณจิรัสสาเอวะต่อการไม่นานนั่นเทียวอุปสัมปัชชะเข้าไปถึงพร้อมแล้ววิหาสิอยู่แล้วทิฏเถ ธัมเมเอวะในธรรมอันสัตว์เห็นแล้วนั่นเทียวนันโทนว่าพระนันทะอภัญญาสิได้รู้ยิ่งแล้วว่าชาติอันว่าชาติขีนาสิ้นแล้วพรหมจริยังอันว่าพรหมจรรย์มยานเราวุสิตังอยู่จบแล้วกรณียังอันว่ากิจอันบุคคลพึงกระทำมยาอันเรากะตังกระทำแล้วกิจจังอันว่ากิจอปรังอื่นอีกนะโหติย่อมไม่มีอิทธัตตายะเพื่อความเป็นอย่างนี้อิติดังนี้จัปนะก็แลนันโทนว่านันทะอายตมาผู้มีอายุอัญญตโรอรหะตังเป็นแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายหนาพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งอโหสิได้เป็นแล้วตรงอัญญตโรเนี่ยขึ้นอรหาเข้ามานะครับอัฏฐครั้งนั้นเทวตาว่าเทวดาเอกาตนหนึ่งเชตวนังยังพระเจตวันสักลังทั้งสิ้นโอภาเสตวาให้สว่างแล้วรัตติภาเคในส่วนแห่งราตรีอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาวันทิตวาถวายบังคมแล้วอาโรเจติกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนันโทนว่านันทาอายสมาผู้มีอายุพาตาผู้เป็นพระพาดาพระควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาตุฉาปุโตผู้เป็นพระโอรสของพระนานางสัจจิกตวากระทำให้แจ้งแล้วเจโตวิมุตติงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติงซึ่งปัญญาวิมุตติอนาสวังอันไม่มีอาสวะขยาเพราะอันสิ้นไปอาสวานางแห่งอาสวะทั้งหลายอภิญญาเพราะรู้ยิ่งสยังเองอุปสัมปชะเข้าไปถึงพร้อมแล้ววิหารติอยู่อยู่ทิฏเถธรรมเมเอวะในธรรมอันสัตว์เห็นแล้วนั้นเทียวอิติดังนี้ญาณังอันว่าญาณอุทปาธิได้เกิดขึ้นแล้วภควโตภิกโขแม้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าแลว่านันโทอันว่านันทะสัจจิกัตตวากระทำให้แจ้งแล้วเจโตวิมุตติงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติงซึ่งปัญญาวิมุตติอนาสวังอันไม่มีอาสวะขยาเพราะอันสิ้นไปอาสวานางแห่งอาสวะทั้งหลายอภิญญาเพราะรู้ยิ่งสยังเองอุปสัมปชะเข้าไปถึงพร้อมแล้ววิหารติอยู่อยู่ทิฏเถธรรมเมเอวะในธรรมอันสัตว์เห็นแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้โสปีอายสมานันโทอันว่าพระนันทะผู้มีอายุแม้นั้นตัดบทเป็นโสปิบวกอายสมานะครับลบสระหน้าคือสระอินะครับอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วพระกวันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าอัจเยนะโดยอันล่วงไปรัตติยาแห่งราตรีตัสสานั้นวันทิตวาถวายบังคมแล้วอโวจะได้กราบทูลแล้วเอตังวจนังซึ่งคำนั้นว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปาติโภโค เป็นผู้ทรงรับรองเมปฏิลาภายะเพื่ออันยังข้าพระองค์ให้ได้เฉพาะอัชราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจันนังห้ากะกุตะปาทานังผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบโหติย่อมเป็นอย่างใดภาษาบาลีที่เหลืออยู่ในหน้าต่อไปนะครับยังตัวนี้ท่านเรียกว่ายังกิริยาปรามาสไม่ได้เป็นวิเศษณะของตัวใดๆนะครับไม่ต้องโยกนามนามเข้ามานะครับเป็นวิเศษณะของทุกๆตัวนะครับท่านเรียกว่ากิริยาปรามาส